เอ๊ะจุ๊บจิ๊บ เสร็จแล้วจ้าผัดเผ็ดไก่บ้านน่าทานจังเลยเห็นบ่เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยมีตับด้วย <laughs> นะคะ เห็นแบบนี้คิดถึงบ้านใช่ไหมคะ กลับมาบ้านแล้วก็ นะคะใครที่กลับมาช่วงเทศกาลเนี่ยจะปีใหม่แล้วผู้ใดกลับมาบ้านนะคะ ทุกคนอันตี้บอกได้เลยว่ากอบโกยความสุขนะคะแถวบ้านเฮานะคะ เอาไปให้เบิดนะคะเอาไปให้อิ่มบ่แม่นเอาไปให้เบิดกอบโกยเอาความสุขเข้าในตัวนะคะก่อนไปที่จะสิไปเฮ็ดงานหรือสิไปแบบ นะคะต่างถิ่นจังซี่นะคะ นะคะอยากกินหยังหาเฮ็ดกินอยากกินไอ้ปูพากันไปหาก้น บ่ก้นก็แบบว่าจ้างเขาก้นก็ได้นะคะอีหลีนะคะ แม่นจ้ะผมฟูเบิดแล้ว <laughs> พลมแห้ง นะคะนอนน้ำนะคะสระผมเมื่อคืนพอไปนอนมันก็อันนี้ มันก็ยุ่งเหยิงไม่ได้หวีค่ะอันตี้เป็นคนที่ไม่ค่อยได้หวีผม นะ สองสามมือหวีเทื่อก็มี ก็ถ้าสระปุ๊บก็ไม่ได้หวีเด้สระก็เป่าให้แห้งก็อยู่เลย หิวขอกินมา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  ให้กินน้ำเลยผู้ใดอยากกินก็กินเดี๋ยวล้างกระทะก่อนเดี๋ยวเราจะทอด อันนี้ นะคะ เอานั่งบีเฮ็ดไข่เจียววะ ทางนี้กินไก่ทางนู้นกินไข่เหรอ ล้างกระทะก่อน สวัสดีจ้าอันตี้สวัสดีค่ะคุณปิยวัน ใส่เอาไว้ใส่ เห็นหน้าอันตี้แล้วคิดถึงบ้าน เอ๊ะคิดถึงบักออดครับหน้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวหลานก็มาแล้ว เร่งไฟให้ร้อนก่อน แล้วค่อยลดไฟ อุ๊ย เนาะ นี่ยังใส่รีเทนเนอร์อยู่ ไม่งั้นก็จะชิมให้ดูเด้ มาแบ่งแน่ดู มาเอาไปแม่นี่ เร็ว <laughs> มอร์นิ่งจ้า มอร์นิ่งจ้า คุณมาตาปิตุ <laughs> มาตาลาดา <laughs> ปีใหม่เที่ยวไหน ปีใหม่บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกจ้า อยู่บ้านนะจ้า ไปหลังปีใหม่จ้า เดี๋ยวไปหลังปีใหม่ มาเด้อกินลาบ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ ใส่จานนี้ เอียง บ่แม่นจานวัดเด้อ น่ากินเป็นบ่ <laughs> โอ้ เห็นแต่แบบนี้อะแพงเด้นะคะ น้ำเต้าสั่งมา น้ำแห้งแท้ผัดไก่ น้ำแห้งอยู่ใส เจ้าเบิ่งเปียงนี่ นี่ น้ำเห็นบ่ บ่แห้งดอก จานแบบนี้ไม่แตกใช่นะคะ และไม่ขึ้นสนิมด้วยนะ อยากอยู่แบบนี้ บ่ค่อยเห็นยิงรถ ขึ้นฮอดจอนนี่ยิงรถนะคะ ออกมาบ่ได้ดอกค่ะ มันเย็นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นยังบ่ทันตื่น สีคือจานวัด เออ แต่บ่แม่นจานวัดเด้ สุรินทร์หนาวอยู่จ้า สุรินทร์หนาว สวัสดีทักทายสู่ผู้สู่คนเด้อ